มันรู้สึกว่าทำไมเวลายืนนานแล้วมันปวดเมื่อยหลังวะ ไปเอ็กซเรย์เจอหมอตกใจมากบอกว่าเฮ้ยกระดูกเนี่ยมันมันคดนิดนึงนะ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาแบ่งปันประสบการณ์การผ่าตัดโรคกระดูกสันหลังคดนะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอพูดก่อนว่าโรคกระดูกสันหลังคดเนี่ยอย่าคิดว่ามันจะไม่เกิดขึ้นกับตัวเรานะครับ ผมเนี่ยก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวผม ปัญหากระดูกเนี่ยไม่ควรมองข้ามเลยนะครับ ถ้ารู้ว่าตัวเองปวดหลังแล้วมันไม่ค่อยหาย พยายามไปตรวจเช็คสุขภาพประจำปีนะครับลองเอ็กซเรย์ดูเผื่ออาจจะมีปัญหากระดูกสันหลังก็ได้ ส่วนใหญ่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย คุณหมอบอกว่าไม่ทราบสาเหตุจากการเกิดโรค แต่ผมเนี่ยอาจจะเกิดมาจากโรคทางพันธุกรรมของผมมันเลยเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดโรคกระดูกสันหลังคด กระดูกสันหลังคดผมคิดว่าของผมมันน่าจะมาจากการที่เรามีความเสี่ยงในการเกิดอยู่แล้ว แล้วผมไปกระโดดน้ำในวันนั้น ซึ่งคลิปวิดีโอนั้นเนี่ยก็คือห้าท่าประหลาดในสระว่ายน้ำนะครับผม ทีนี้หลังจากถ่ายคลิปนั้นเสร็จหนึ่งวัน ผมไม่เคยมีอาการปวดหลังเลยนะ แต่พอถ่ายคลิปนั้นเสร็จหนึ่งวันวันรุ่งขึ้น ทีนี้ยืนเข้าแถวเคารพธงชาติครับ มันรู้สึกว่าทำไมเวลายืนนานแล้วมันปวดเมื่อยหลังวะ เฮ้ย เป็นอะไรวะ คิดว่าเป็นแค่วันเดียว สรุปว่า ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์แล้ว มันก็ยังเป็นอยู่ พอช่วงจบป หก นะครับกำลังขึ้นม หนึ่งช่วงปิดเทอม เราก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลเด็ก พอไปโรงพยาบาลเด็กนะครับ ตอนแรกจะไปตรวจโรคทางพันธุกรรมที่ผมเป็นอยู่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโรคกระดูกเลย แต่ไปเอ็กซเรย์เจอหมอตกใจมากบอกว่าเฮ้ยกระดูกเนี่ยมันมันคดนิดนึงนะ เขาก็เลยส่งผมไปหาหมอกระดูกที่โรงพยาบาลเด็ก ก็หาหมอกระดูกที่โรงพยาบาลเด็กมาสองปีกว่าๆนะครับ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ช่วงต้นปีนะครับผม ด้วยความที่หมอโรงพยาบาลเด็กอ่ะเขาเห็นเราเป็นเด็ก เพราะว่าการผ่าตัดกระดูกมันใหญ่มากๆ ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผมไปนอนทับไหล่ตัวเอง <laughs> ตื่นมามันรู้สึกปวดแบบไหล่มากๆ ก็เลยต้องตัดสินใจไปหาหมอนะครับที่ศิริราช หมอเขาก็ ตรวจให้เรา โอเค แต่เขาเห็น เอ้า ทำไมกระดูกมันคดๆล่ะ ก็บอกใช่ครับ เป็นโรคกระดูกสันหลังคด ทีนี้เขาก็ส่งผมไปหารองศาสตราจารย์นายแพทย์จตุพร โชติกวณิช หรือว่าอาจารย์จตุพร ช่วงเดือนมีนาเนี่ยเราก็ได้ไปพบหมอนะครับ หมอบอกว่ามันหนักมากๆเลยนะครับ ทีนี้เราก็เริ่มคิดเรื่องค่าใช้จ่ายเนาะ บัตรทองเนี่ยมันเป็นช่วยในการลดค่าใช้จ่าย ต้องไป เอาบัตรทองนะครับจากโรงพยาบาลระดับจังหวัดคือโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเพื่อส่งผมมาที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับ ทีนี้มันก็ต้องมีความลำบากเนื่องจากว่าเอกสารทางราชการเนี่ยมันใช้เวลาในการนู่นนี่นั่นนานนะครับ ต้องรออะไร เพราะว่าคนขอก็เยอะทำให้เราได้มาช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ แล้วเดือนพฤษภาคมในช่วงสัปดาห์อีกสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเราก็ไปหาหมอจตุพรอ่าไปหาอาจารย์จตุพรปุ๊บเขานัดวันเอ็กซเรย์แล้วก็ เอ็ม อาร์ ไอ ให้ผมเขาอยากตรวจก่อนละเอียดก่อน เอ็ม อาร์ ไอ คืออะไร เอ็ม อาร์ ไอ คือเครื่องที่มันแบบ เป็นอุโมงค์แล้วเราก็เคลื่อนเตียงเอาไป เพื่อตรวจร่างกายภายใน ก็ไปทำเอ็กซเรย์นะครับได้วันทำวันที่หนึ่งกรกฎาคม แล้วก็ได้วัน เอ็ม อาร์ ไอ วันที่สิบสามกรกฎาคม พอเอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ สุด เอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ สุด เอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ สุด วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมก็ไปพบหมอจตุพร ซึ่งมันเป็นวันสอบด้วยครับผม เป็นไงล่ะ ตอนนั้นตัดสินใจนานมาก จะไปดีไหมวะ เพราะต้องไปสอบตาม แต่ผมตัดสินใจไว้แล้ว ถ้าผมอยากหายจากโรคกระดูกสันหลังคด ผมจะผ่าตัดกับอาจารย์จตุพรเนี่ย ผมต้องลาครับ สรุปเราไม่ได้ไปสอบ เพราะเราไปหาหมอ ก็ทีนี้เนี่ย เราก็นัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ส่งไปตรวจเช็คการนอนหลับ นอนหลับอาการหายใจมันเป็นยังไง ก็ได้วันตรวจวันที่ แปด หรือ เก้า ตุลาคมนี่แหละ แล้ววันที่ สิบห้า ตุลาคม ก็ได้มาหาหมอจตุพร และหมอจตุพรก็ได้ตรวจเช็คทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ ปอด เรื่องการนอนหลับ สรุปว่าผมได้คิวผ่าตัดเรียบร้อยแล้วครับ ได้วันที่ สิบ กันยายน เห็นไหมว่าถ้าจะผ่าตัดกับโรงพยาบาลรัฐที่เก่งๆอย่างศิริราชเนี่ย ต้องรอและอดทนมากๆ ผมนัดตุลาได้กันยา สิบเอ็ด เดือนนะท่านผู้ชมครับ แต่เราก็ต้องอดทน เพราะว่าเราอยากหายนะครับ ประมาณสัก ห้าโมงเนี่ยแหละ ตื่นมาอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู แม่ พ่อ เสร็จแล้วเหรอ ครับ